ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่องค์การบริหารส่วนตำบลสุขสำราญ อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ นายบดินทร์เกษมสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โดยมีนายคมกฤษอุทโก เกษตรจังหวัดนครสวรรค์ ในนามคณะกรรมการ โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานในกระทรวงเกษตรและประชาชนเข้าร่วมโครงการ ทั้งนี้นายบดินทร์เกษมสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ได้ร่วมกันมอบพันธุ์พืชพันธุ์ปลาและโฉนดที่ดินสปก.ให้แก่พี่น้องเกษตรกร พร้อมทั้งเดินเยี่ยมชมบูธคลินิกเกษตรเคลื่อนที่หน่วยงานกระทรวงเกษตรที่มาจัดให้บริการกับประชาชนและเกษตรกร และการจำหน่ายสินค้าต่างๆของกลุ่มเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชน เพื่อให้เกษตรกรที่ประสบปัญหาด้านการเกษตร สามารถเข้าถึงบริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ได้รับความรู้ด้านวิชาการ และได้รับการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรอย่างครบวงจร โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้บริการแก่เกษตรกร ในการแก้ไขปัญหาด้านการผลิตทางการเกษตร ได้อย่างรวดเร็ว และสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร ซึ่งมีการบูรณาการความร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกร ให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตร ได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน รวมทั้งรับรู้ รับทราบสถานการณ์ความเดือดร้อนของชุมชน เพื่อให้หน่วยงานราชการและเอกชนต่างๆที่เกี่ยวข้อง ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว ทันต่อความต้องการของพี่น้องเกษตรกร พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดการแข่งขันฟุตบอลการกุศลชิงถ้วยเกียรติยศของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ สำหรับทีมชนะเลิศและรองชนะเลิศที่ร่วมการแข่งขันฟุตบอลการกุศลณสนามกีฬาโรงเรียนเขาทองมีนายชานนท์ปาทานสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์อำเภอพยุหคีรีเขตสองคณะกรรมการศิษย์เก่าครูอาจารย์และผู้นำชุมชนตำบลเขาทองดารานักร้องและนักแสดงร่วมในพิธีเปิด ด้วยคณะกรรมการศิษย์เก่าโรงเรียนเขาทองได้ร่วมกับโรงเรียนเขาทองจัดให้มีการแข่งขันฟุตบอลการกุศลเยาวชนอายุไม่เกิน สิบสาม ปีและทีมฟุตบอลอาวุโสรวมจำนวน ยี่สิบสี่ ทีม โดยเริ่มการแข่งขันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาส่วนฟุตบอลคู่พิเศษระหว่างทีมรวมดาราออลสตาร์ซึ่งรวมทีมดาราภาพยนตร์ทีวีนักร้องนักแสดงจำนวนมากมาทำการแข่งขันกับทีม วี ไอ พี เขาทองนครสวรรค์เพื่อหาทุนทรัพย์ในการบูรณะซ่อมแซมอาคารไม้สองชั้นแบบปอพิเศษของโรงเรียนเขาทองซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า เจ็ดสิบห้า ปีซึ่งเหลือเพียงโรงเรียนเดียวในประเทศไทยให้เป็นศูนย์การเรียนรู้วิถีชุมชนของชาวเขาทองซึ่งตั้งถิ่นฐานมากว่า สามร้อย ปีขนบธรรมเนียมประเพณีห้องสมุดห้องจัดนิทรรศการห้องสันทนาการหอเกียรติยศประวัติโรงเรียนและวัดเขาทองเพื่อเป็นประโยชน์ทางการศึกษาให้แก่ลูกหลานชาวเขาทองและชาวนครสวรรค์ได้ศึกษาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อไป
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์กำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชรโดยคุณอนุรักษ์เมฆหมอกรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์กำแพงเพชร ได้ร่วมกับเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์จัดกิจกรรมเพื่อเป็นการสานสัมพันธ์สร้างขวัญกำลังใจและขอบคุณสื่อมวลชนและนักประชาสัมพันธ์ของจังหวัดกำแพงเพชรทั้งสมาคมนักหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนจังหวัดกำแพงเพชรสมาคมนักข่าวส่วนกลางและท้องถิ่นกำแพงเพชรรวมทั้งสื่อมวลชนจากหน่วยงานต่างๆเนื่องในโอกาสวันนักข่าว ห้า มีนาคมที่ผ่านมา โดยได้มีการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันและจัดให้ชมภาพยนตร์ในบรรยากาศที่สนุกสนานครื้นเครง พระครูพัชรคุณาวสัยเจ้าคณะตำบลท่าแดงเขตหนึ่งและเจ้าอาวาสวัดทุ่งเรไรบ้านไร่หมู่ที่ห้าตำบลท่าแดงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยคณะกรรมการวัดได้จัดงานทำบุญอายุวัฒนมงคลและอุปสมบทนาคหมู่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในโอกาสนี้คณะศรัทธาญาติโยมได้พร้อมใจกันนำบุตรหลานเข้าพิธีอุปสมบทหมู่จำนวน สิบเจ็ด รูปเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาและสร้างสมบุญบารมี ขณะเดียวกันได้มีการจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนดำเนินการก่อสร้างและปฏิสังขรณ์วัดที่ยังคงค้างอยู่ให้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์บรรยากาศภายในงานมีพุทธศาสนิกชนจากหลายพื้นที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้พระครูพัชรคุณาวสัยได้กล่าวว่าการบวชเป็นการฝึกของตนเองให้มีวินัยและเป็นโอกาสสำคัญในการศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและหวังเป็นอย่างยิ่งว่างานบุญอันเป็นมหากุศลเช่นนี้จะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงให้กับพระพุทธศาสนาและชุมชนต่อไปณห้องรับรองพิเศษชั้นสองอาคารหนึ่งศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มอบโอวาทและให้กำลังใจแก่คณะครูและนักเรียนวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคม ที่สามารถผ่านเข้ารอบการแข่งขันในรายการชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบห้า โดยรอบต่อไปเป็นการแข่งขันในรอบลูกทุ่งคืนถิ่นซึ่งจะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมและโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคมจังหวัดเพชรบูรณ์จะลงแข่งขันเป็นคู่ที่ห้าพบกับโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตจังหวัดนครราชสีมาในวันศุกร์ที่ สิบแปด เมษายนเวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้กล่าวชื่นชมความสามารถและความมุ่งมั่นของคณะนักเรียนและครูที่ทุ่มเทฝึกซ้อมอย่างหนักจนสามารถเข้าสู่รอบลึกของการแข่งขัน พร้อมขอให้ทุกคนตั้งใจทำเต็มที่และนำชื่อเสียงมาสู่จังหวัดเพชรบูรณ์
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
จากแนวคิดในการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ที่ชายฝั่งภาคตะวันออกของประเทศ คือก้าวแรกสู่การก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังเพื่อรองรับการขยายตัวทางการค้าทางทะเลของประเทศไทย ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกหลักในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอาณาบริเวณพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น ไร่ ส่วนงานด้านปฏิบัติการภาคเอกชนเป็นผู้บริหารและประกอบการภายใต้การกำกับดูแลของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปัจจุบันมีท่าเทียบเรือเปิดให้บริการแล้วซึ่งอยู่ในโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สอง คือท่าเทียบเรือชุด เอ ชุด บี ชุด ซี และท่าเทียบเรือชุด ดี รวมเป็น สิบแปด ท่ามีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านปีละไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า สิบเอ็ด ล้าน ที อี ยู ต่อปี โดยท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคาร อันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังมีขีดความสามารถในการขนถ่ายสินค้ารถยนต์ถึง สอง ล้านคันต่อปี โดยปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีปริมาณการขนถ่ายสินค้ารถยนต์สูงสุด หนึ่งในห้าของโลก ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาปรับปรุงช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้นจากเดิม สิบสอง ช่องจราจรเป็น สามสิบ ช่องจราจรส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าส่งออกด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสารเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ จากก้าวแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จนถึงวันนี้ ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำให้เราก้าวขึ้นมา เป็นท่าเรือที่มีอัตราการเติบโตของการให้บริการขนถ่ายสินค้าสูงสุดแห่งหนึ่งของโลก และเราจะยังคงก้าวต่อไปเพื่อยกระดับของการให้บริการและเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ อันจะทำให้ต้นทุนของการขนส่งสินค้า และต้นทุนด้านโลจิสติกส์ของประเทศต่ำลง รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหาร การบริการจัดการตู้สินค้า เพื่อยกระดับมาตรฐานของการให้บริการของท่าเรือแหลมฉบัง เป็น World Class Port โดยท่าเรือแหลมฉบัง มีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย สามารถรับเรือสินค้าขนาดระดับ Super Post Panamax รวมถึงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนน ทางราง และทางน้ำที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคต่างๆภายในประเทศ และประเทศเพื่อนบ้าน ท่าเรือแหลมฉบังยังมีพื้นที่ส่วนขยายในการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวเนื่องอื่นๆ เช่น สถานีจอดรถบรรทุก คลังสินค้า ลานตู้สินค้า พร้อมได้จัดตั้งโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลแหลมฉบัง เพื่อคืนความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดภาวะโลกร้อน ตลอดจนปลูกจิตสำนึกแก่เยาวชนและประชาชนให้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่าเรือแหลมฉบังยังได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้แก่เยาวชนโดยรอบพื้นที่ท่าเรืออย่างต่อเนื่องมาตลอด การท่าเรือแห่งประเทศไทยมีภารกิจสำคัญในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่สาม เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ เชื่อมโยงโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เพื่อยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ และเป็นฟันเฟืองสำคัญสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชีย ท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่สาม มีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้า เจ็ด ล้าน ที อี ยู ต่อปี ขีดความสามารถในการขนส่งตู้สินค้าทางราง สี่ ล้าน ที อี ยู ต่อปี อันจะทำให้ขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบังโดยรวมสูงสุดถึง สิบแปด ล้าน ที อี ยู ต่อปี ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเลและโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาคได้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้หลักบริหารงาน Smart แพท ที่ให้ความสำคัญกับ Standard Mastery Agility Responsibility และ Teamwork ตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกำหนดเปิดให้บริการอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ หนึ่ง หรืออาคาร แซด วัน แบบ Soft Opening ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ โดยให้บริการเฉพาะเที่ยวบินระหว่างประเทศเท่านั้น ผู้โดยสารสามารถตรวจสอบประตูทางออกขึ้นเครื่อง หากเป็นเกต เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง เอส หนึ่งสองแปด แสดงว่าเที่ยวบินของผู้โดยสารทำการบินณอาคาร แซด วัน ผู้โดยสารสามารถใช้บริการระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติ หรือรถไฟฟ้า เอ พี เอ็ม ในการเดินทางไปกลับระหว่างอาคารผู้โดยสารหลักและอาคาร แซด วัน โดยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้สรุปขั้นตอนทั้งขาเข้าขาออกไว้ดังนี้ ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคารผู้โดยสารหลักไปอาคาร แซด วัน หลังจากผู้โดยสารผ่านการเช็คอิน ผ่านขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยณจุดตรวจค้น และผ่านขั้นตอนการตรวจหนังสือเดินทางผู้โดยสารเดินไปยังบริเวณด้านหลังประติมากรรมกวนเกษียรสมุทร โดยให้สังเกตป้าย เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง เอส หนึ่งสองแปด จากนั้นลงไปชั้น บี สอง เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า เอ พี เอ็ม ไปอาคาร แซด วัน จากนั้นขึ้นไปชั้น สาม ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาออก มีพื้นที่พักคอยสำหรับผู้โดยสารเป็นแบบ Open Gate และเดินไปยังเกตที่กำหนดเพื่อขึ้นเครื่องต่อไป ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคาร แซด วัน ไปอาคารผู้โดยสารหลัก เมื่อผู้โดยสารลงจากเครื่องบินที่อาคาร แซด วัน ที่ชั้น สอง ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผู้โดยสารลงไปที่ชั้น บี สอง เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า เอ พี เอ็ม ไปยังอาคารผู้โดยสารหลัก จากนั้นขึ้นไปชั้น สอง ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมือง รับกระเป๋าสัมภาระ ผ่านพิธีการศุลกากร เดินออกสู่ห้องโถงผู้โดยสารขาเข้า และเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิต่อไป ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ พร้อมเปิดให้บริการอาคาร แซด วัน เพื่อรองรับการเดินทางของผู้มาเยือนจากทั่วโลก ด้วยบริการที่ปลอดภัยได้มาตรฐานในระดับสากล
<laughs> ใบสั่งไม่จ่ายหรอก ทำเป็นส่งใบเตือนมาให้ไปจ่ายค่าปรับ ก็ได้แค่เตือนปะที่ผ่านมาไม่เคยจ่ายก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่
เป็นสิครับ พี่จ่าจิ๊บขอเตือนว่า ต่อไปนี้ถ้าใครมีใบสั่งค้างจ่าย แม้แต่ใบเดียว ตอนไปต่อภาษีประจำปี คุณจะไม่ได้ป้ายภาษี
ก็แล้วไงอ่ะ ก็แค่ไม่มีป้ายภาษีประจำปี ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายสักหน่อย ก็ยังขับรถได้ปกตินี่
อาจจะไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายก็จริง แต่ทุกๆ ครั้งที่นำรถที่ไม่มีป้ายภาษีมาขับ มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทต่อครั้ง และถูกตัดคะแนนความประพฤติ อีกหนึ่งคะแนนต่อครั้งเลยนะครับ
จริงเหรอ เราจะทำไงดีอ่ะทีนี้ ได้ใบสั่งมากี่ใบฉีกทิ้งหมดเลย พี่จ่าจิ๊บ มีวิธีดูใบสั่งค้างไหมคะ
มีครับ พี่จ่าจิ๊บมีให้ สาม ช่องทาง ช่องทางแรก เว็บ e-ticket สามารถดูใบสั่งค้างจ่ายได้ ช่องทางที่ สอง แอปพลิเคชันขับดี สามารถดูใบสั่งค้างจ่าย และดูคะแนนความประพฤติของตัวเองได้ด้วย และช่องทางที่ สาม ตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐ หรือ คีออส ในกรณีที่ไม่มีใบสั่งค้างจ่าย สามารถชำระภาษีประจำปี แล้วรับป้ายภาษีตัวจริงได้เลยทันที
แต่ใบสั่งค้างเยอะขนาดเนี้ย จะจ่ายค่าปรับยังไงไหว
ทำไมถึงได้มีใบสั่งค้างเยอะขนาดนี้
อืม ก็ผมไม่เคยจ่ายค่าปรับเลยนะสิ เราจะทำไงดีเนี่ย
ใจเย็นๆนะ พี่จ่าจิ๊บมีทางออก แค่จ่ายค่าปรับทั้งหมด พร้อมจ่ายภาษีประจำปี กับนายทะเบียนกรมการขนส่งทางบก ในขณะที่ไปต่อภาษีประจำปี ก็สามารถรับป้ายภาษีได้เลยทันที
แต่ถ้ามีใบสั่งค้างจ่ายเยอะขนาดนี้ล่ะ
ถ้าไม่พร้อมจ่ายค่าปรับทั้งหมด ก็จ่ายภาษีประจำปีอย่างเดียวก่อน เพื่อรับป้ายภาษีชั่วคราว ใช้แทนป้ายภาษีตัวจริงได้เป็นเวลา สามสิบ วันเท่านั้น และหลังจากที่ชำระค่าปรับทั้งหมดแล้ว ให้กลับมาขอป้ายภาษีอีกครั้ง
อืม เอ๊ะ แต่พี่จ๋าจิ๊บมีช่องทางการจ่ายค่าปรับง่ายๆไหมคะ
มีครับ ชำระได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา สถานีตำรวจทุกแห่ง ที่ทำการไปรษณีย์ทุกสาขา ทั้งผ่านระบบออนไลน์และธนาณัติ ชำระผ่านเคาน์เตอร์บริการที่มีสัญลักษณ์ พี ที เอ็ม เช่น Family Mart Top Supermarket ไทยวัสดุ จุดชำระเงินในเครือห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล ง่ายยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยการชำระผ่านแอปกรุงไทย Next เว็บไซต์ e-ticket แอปขับดี ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย หรือตู้บุญเติม สบายใจได้เลยครับ
เฮ้ย มันก็ง่ายดีนี่ แต่ถ้าไม่อยากปวดหัว รักษากฎจราจรดีกว่านะคะ
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอา